สวัสดีค่ะ ทราบหรือไม่ว่า ภาพวาด ภาพถ่าย หรือภาพที่เราพบเห็นในสื่อต่างๆ นั้น เป็นภาพที่มีลิขสิทธิ์ หรือมีเจ้าของภาพ ถ้าเรานำมาใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต อาจทำให้เกิดปัญหา หรือมีการร้องเรียนค่าเสียหายได้
รู้หรือไม่ การละเมิดลิขสิทธิ์มีโทษปรับตั้งแต่ 20,000 บาท ถึง 200,000 บาท หากทำเพื่อการค้าจะมีโทษจำคุก 6 เดือนถึง 4 ปี หรือปรับตั้งแต่ 100,000 บาท ถึง 800,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
Okay.
ดังนั้นเราไม่ควรดาวน์โหลดภาพจากเว็บไซต์ทั่วไป หรือนำภาพของผู้อื่นมาใช้งานค่ะ อันดับแรก ภาพที่นำมาใช้นั้น ต้องเป็นภาพที่เจ้าของอนุญาต หรือถูกต้องตามลิขสิทธิ์ จัดซื้อจัดหาให้ถูกต้องจากเว็บไซต์ขายภาพต่างๆ หรือสุดท้ายเป็นภาพที่เราถ่ายหรือสร้างขึ้นเองค่ะ โดยปัจจุบันมีแหล่งดาวน์โหลดภาพแบบถูกลิขสิทธิ์มากมาย เช่นเว็บไซต์ขายภาพต่างๆ แต่ทั้งนี้เราจะต้องศึกษาข้อมูลว่า ภาพนั้นสามารถนำมาใช้ได้ฟรี มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือใช้ได้เฉพาะบางวัตถุประสงค์หรือไม่ เพื่อที่เราจะสามารถใช้ภาพนั้นได้อย่างถูกต้อง และไม่เกิดปัญหาขึ้นภายหลังค่ะ